เปิดแล้วฮะ เปิดไฟไว้ซะก่อน ทดสอบเบิ่งเนี่ยไฟเฮามันเป็นได หมายถึงไฟเฮามันถึงมี พ่อการผลิตไอติมบ่ เนี่ยซ้ำเมือดตกนี่เฮ็ดไอติมบ่ได้เนี่ย อันนี้เรียกว่าเนี่ยประกอบให้พอเด้อกันขอดกันหยัง โอ้ ถ่ายรูปสิวะ ถ่ายรูปเอาเงินสิ
ครับสวัสดีนะครับก็วันนี้นะครับทีมงานโซล่าเซลล์มหาสารคามของเรานะครับก็มา
ไหนแล้วบ่ได้น่ะ มันใสแล้วน้ำเขาที่แรกเป็นสีชมพู
ติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับบ่อนี้เรามาติดเฉยๆนะครับไม่ได้มาเจาะนะครับก็ได้น้ำพอสมควรอยู่นะครับก็ได้น้ำประมาณสัก
เดี๋ยวครับ ไฟนี่คือเอานี่ลงแล้วก็มาเอานี่มาไว้กลาง
นิ้วครึ่งนะครับเราใส่เป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับปั๊มหนึ่งแรงแล้วก็เป็น ปั๊มสองระบบนะปั๊มสองระบบก็เป็นของยี่ห้อโจไดนะครับ ขนาด1แรงนะครับท่อออก2นิ้วแต่เรามาลดเป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับ
เข้าใจเข้าใจ
อันนี้เราหย่อนไปที่
คือใต้นี่คือ
10ท่อนเลยนะครับแล้วก็
ใส่ไฟเนี่ย มาทางขวามือคืออาทิตย์เนี่ย
ไปขึ้นแท้งตรงนู้นนะครับ
ทางนี้
ขึ้นแท้งสูงตรงนู้นนะครับ
ต้องปิดไปคือก่อนมันว่า
ประมาณสักเนี่ยครับ สูงอยู่นะครับประมาณสัก10เมตรได้นะครับถ้าดันท่อขึ้นไปนะครับถึงตรงนู้นก็ประมาณ10เมตรนะครับ
ใส่ไฟเอาใส่ไฟใส่ไฟคือ
อันนี้นะครับเป็นแผงโมโนขนาด460วัตต์นะครับขนาด
ผมเปิดไปคือก่อนสิ หมุนมาทางไฟ
460วัตต์นะครับ
ว่าหันเขาใส่หยังมา
ก็เป็น half cell ด้วยนะครับ กับปั๊ม1แรงโจไดนะครับเป็น2ระบบนะครับอันนี้ก็ลองสลับใช้กันอยู่นะครับ
ว่างหันมันอยู่ทางนี้ดิ
กำลังสอนให้
ใส่อาทิตย์ดิว่าหัน
ลูกค้าใช้อยู่นะครับลองทั้ง2ระบบเลยนะครับ
นี่มาทาง ใต้มือนี่หางไปทาง
อันนี้ก็กำลังจะเสร็จแล้วนะครับกำลังเก็บงานเก็บของนะครับเก็บงานเก็บของเสร็จก็ ถือว่าเป็นอันจบนะครับ
ตัวไฟฟ้านี่มาหาตัวนี้ เขาสีสลับเขาแล้วต้องเอานี่ลงก่อน เอานี่ลงก่อน ปุ๊บ แล้วยังปิดมานี่ เรื่องไหน แม่น
การขึ้นโครงการเดินสายเดิน
มัน
สายอะไรของเราก็จะทำให้
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
สวยงามนะครับแล้วก็
เอานี่ก่อนแล้วมันเปิดตัวนี้
ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับก็ ดูเอานะครับดูให้ลูกค้าได้ดูลองดูเอานะครับ พิจารณาเอานะครับก็มีฝาปิดสองชั้นนะครับแบบล็อกใส่กุญแจได้ด้วยนะครับ กุญแจตู้ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มาเป็นกุญแจ แบบใช้ ตัวล็อกเองนะครับ
DC รับประกัน2 ปี
สายไฟฟ้านะครับสายไฟฟ้าก็
ผมเป็นหยัง
ประมาณ
10 ปี
70เมตรนะครับ60-70เมตรได้นะครับประมาณนั้นนะครับประมาณ70เมตรนะครับสายไฟฟ้านะครับ เอาดันมาขึ้นแท่งร่องเบื้องในเปียง โอ้บ่ทันต่อบ่มีถอต่อ
ยังก่อน
จังข่อยต่อเอาคัน <laughs> บ่มีถอต่อขึ้นแท่งนะครับ
โอ้บ่เป็นหยังดอก ผมมีเองหรอก
ครับ
ผมมีปัญหา
ก็ดียังไม่ได้ต่อท่อขึ้นแท้งนะแท้งตรงนี้ยังไม่ได้ต่อครับ
ว่าจะ แจ้ง คิดว่าโอเค
ท่อ นะ เดี๋ยวคุณพ่อยังทำไม่เสร็จนะครับคุณพ่อลูกค้ายังทำไม่เสร็จ
ปัญหาไม่ปัญหาเอาแจ้ง
นะครับ เดี๋ยวจะต่อเองนะครับ
ระบบแจ้งให้มันตรงๆแล้วก่อน
<laughs> เอาไว้มันงามๆเลยเตียงเจ้าของ <laughs> เสาเหล็กนะครับ เสาเหล็กของคุณพ่อลูกค้าเองนะครับ เอามานะครับเอามา
อย่าพูดว่ามัน
ใส่เอาไว้นะครับ แล้วก็ใช้เป็นสายนะ2 คูณ 2.5 นะครับ2 คูณ 2.5 นะครับ เส้นขาวๆที่เราเห็นนะครับ เป็นสาย2 คูณ 2.5 นะครับ ไปดูปริมาณน้ำกันก่อนนะครับ อันนี้น่าจะใช้เป็นโซล่าเซลล์อยู่
ไปอย่างนี้
นะครับใช้โซล่าเซลล์อยู่
นี่เขา
แล้วค่อยมาดูตู้ของเรานะ
เอา
อันนี้ทีมงานของเราไม่ได้มาเจาะนะครับ เรามาติดตั้งโซล่าเซลล์อย่างเดียวพอดีคุณพ่อไม่รู้ว่าเรา เจาะบ่อบาดาลด้วยนะครับ ก็ได้น้ำเต็มท่ออยู่นะครับ ท่อนิ้วครึ่งนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่น้ำยังไม่ใสนะครับน้ำยังไม่ใส ไปดูระบบ ไปตู้ control นะอันนี้ก็เป็นที่ล็อกกันขโมยชั้นแรกนะครับ ก็จะมี ตัวป้องกัน ฟ้าผ่าให้2ตัวนะครับ ก็คือเป็นระบบ AC นะครับแล้วก็ระบบ DC นะ เบรกเกอร์ก็จะมี2ตัวนะเบรกเกอร์ AC DC นะครับ กล่อง control จะเป็นรุ่นใหญ่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูนะครับ ถ้าเราจะสลับนะครับ ตอนนี้เราใช้เป็นโซล่าเซลล์อยู่นะสังเกตจากสายนะ เวลาเราจะสลับนะครับให้เรา off เบรกเกอร์ลงก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีสวิตช์ สลับด้านล่างนะครับมาที่ ระบบ AC นะครับก็คือไฟบ้านนะครับ เราก็มา on เบรกเกอร์ AC ขึ้น ปั๊มก็จะ restart นะครับ ไปเลือกที่ ระบบไฟบ้านนะครับ ก็รอสักพัก น้ำก็เริ่มมาแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับตู้ชั้นแรกนะครับเบอร์โทรนะเบอร์โทรของทางทีมงานของเรานะครับอยากจะให้ไปเจาะบ่อบาดาลนะครับอยากจะไปให้ไปติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับหรือจะทั้งเจาะทั้งติดตั้งโซล่าเซลล์เลยก็ได้นะครับ ล็อกชั้นแรกนะก็จะล็อกตรงนี้นะ ชั้นที่2ก็คือตรงนี้นะ ใช้เป็นกุญแจล็อก นะ พอเราจะสลับมานะครับสลับมาที่ระบบไฟโซล่าเซลล์นะครับเราก็ off เบรกเกอร์ก่อนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผลักสวิตช์ตรงนี้กลับมานะครับ แล้วก็ on เบรกเกอร์นะครับ ปั๊มก็จะเริ่ม restart ใหม่อีกทีนะ
ตัวว่าว เราสิซ้อมมึงน้ำ
แท่งกาวนะครับเราลงคู่ให้เลยนะครับเป็น
ใส่ทางมันแดงคือมึงว่า เมื่อยัง
AC DC แยกเลยนะครับ
เนี่ย บ่จับ
น้ำก็มาแล้ว โอเคนะครับถ้าสนใจก็โทรหาทีมงานของเราได้นะครับเบอร์โทรก็ตามนี้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ
เสียงมันจะยุ่น
นี่เราอยู่ที่บ้านบ่อใหญ่นะครับบ้านบ่อใหญ่ อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามของเรานะครับคุณพ่อก็ติดกับเราไป เป็นชุดที่2นะเป็นชุดที่2แล้วนะครับจะเป็นโรงงานไอศครีมนะหรือว่าโรงงานไอติม
ธรรมดาเนี่ยมันใสตะดุง
ครับโอเคนะครับถ้าสนใจยังไงก็โทรหาทีมงานของเราได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้อง ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ